ซึ่งคนในพื้นที่เนี่ยชาวบ้านสมัยเก่าๆชาวประมงรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาก็มักจะให้เรียกชื่อเรือลำนี้ว่าเหมือนเป็นเรือผีสิง
อือหือ
พี่เนี่ยวันหนึ่งก็ได้มีหน้าที่ขุดค้นตรงนั้น ก็ขุดใช้เครื่องมือดูดตะกอนดูดทรายแบบที่พี่บอกเนาะเราก็จะขุดไปเรื่อยๆจนพี่เนี่ยไปสังเกตเห็นว่า มันมี ปอยผมโผล่ขึ้นมาจากดินน่ะ
อืม
ปรากฏว่าไซต์ที่คนไปแห่ไปลักลอบงมกันน่ะก็คือไซต์ที่เรียกว่าแหล่งโบราณคดีเกาะครามแล้วก็กลายเป็นว่าพอมันดังสุดอะบรรดานักล่าสมบัติอะเขาก็เลยแบบโอ้โหไปเฮโลลากันจะไปงมขึ้นซึ่งเหตุการณ์มันก็เลยมีความรุนแรงมากกว่านั้นแข่งแย่งของกันครับปรากฏว่าเขามีกันฆ่ากันตายครับที่ไซต์เนี้ยเมื่อก่อน ชาวประมงเนี่ยเขาจะใช้พวก อุปกรณ์ดำน้ำที่เรียกว่าหน้ากากลิงจะเป็นสายอากาศต่อเข้าไปกับหน้ากากดำน้ำแล้วก็เป็นอัดอากาศจากบนผิวน้ำวิธีที่แบบหยุดนักดำได้ง่ายที่สุดคือข้างบนตัดสายอากาศนักดำทิ้งเลย
อ๋อ